นะครับวันนี้เราจะมาเฉลย o-net ปีหกหนึ่งข้อที่หกนะครับ จากโจทย์นะครับนี่คือโจทย์นะครับ แล้วเราก็จะมาดู ดูตัวนี้เสร็จ หนึ่ง บี บวกสอง บวก หนึ่ง บี แล้วก็บวกอีกเก้าสิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ นี่ หนึ่ง บี กับ สอง บี บวกกันเป็น สาม บี สาม บี เท่ากับเก้าสิบ แล้วก็ b เท่ากับเก้าสิบส่วนสามนะครับ b แล้วก็มันจะได้ b เท่ากับสามสิบ แล้วก็ เราก็จะเอามาตัวนี้ข้ามนะครับตัวนี้ชิด ชิดส่วน ข้ามส่วนชิดนะครับก็จะเท่ากับ หกสิบนะครับผมแล้วก็มาแทนแทนหกสิบเท่ากับ a ส่วน b แล้วก็ แทนหกสิบเท่ากับสามรูทสามนะครับแล้วก็รูทสาม a ส่วน b แล้วก็ยังมาคูณไขว้นะครับมันก็ได้ออกมาเป็น a เท่ากับรูทสามส่วน b นี่แล้วก็ตอบข้อที่สี่ครับ นะครับวันนี้เราจะมาเฉลย o-net ปีหกสองนะครับข้อที่หกนะครับผม ดูจากโจทย์นะครับแล้วเรามาดูตัวนี้ตัวนี้ก็คือข้างนะครับเก้าสิบฟุตตัวนี้ก็คือชิดนะครับ ชิดก็เท่ากับ a นะครับผมแล้วเราก็จะเอา หนึ่งส่วนรูทสามมาคูณไขว้กับเก้าสิบส่วน a นะครับมันก็จะได้ a เท่ากับเก้าสิบคูณรูทสาม แล้วมันก็ ตัวนี้มันก็จะออกมาเป็นแบบว่าอ่า รวมกันเสร็จนะครับเราก็จะเก้าสิบส่วนรูทสามก็คือตอบข้อห้าครับ นะครับวันนี้เราจะมาเฉลย o-net ปีหกสามข้อที่หกนะครับ จากโจทย์นะครับแล้วเรามาดูตัวนี้เสาธงกับเสาไฟฟ้านะครับเสาไฟฟ้าเราก็เสาธงนะครับเราจะมาแทนด้วย หกสิบองศาเท่ากับ ข้าม ส่วนชิดนะครับ ข้ามก็คือ อ่าเราจะเอา รูทสามเท่ากับ x ส่วนสิบนะครับมาคูณกันมันก็จะเป็นสิบ สิบรูทสามนะครับเท่ากับ x นะครับมันก็จะได้มาเป็นสิบรูทสาม แล้วเรามาดูของเสาไฟฟ้านะครับมันก็จะเป็น แทนหกสิบองศาส่วน ข้าม ส่วนชิดนะครับ มันก็จะออกมา รูทสามส่วน y ส่วนสิบหกนะครับ แล้วเราก็จะเอามารวมกันมันก็จะเป็นเท่ากับ สิบหกรูทสามเท่ากับ y นะครับ แล้วเราจะก็จะเอา ฝั่งเสาธง สิบส่วนรูทสามนะครับกับเสาไฟฟ้า สิบหก ส่วนรูทสามเอามาลบกันนะครับ ตัวนี้เราก็จะเอามาตั้งเลยนะครับเป็นสามเพราะว่ามัน ลบกันไม่ได้แล้วเราจะเอา สิบ ลบกับสิบหกนะครับก็จะเป็นหก แล้วก็จะตอบข้อหนึ่งครับ